นะครับ บางสนามหมายเลขสี่ไม่ไปหมายเลขหนึ่งไปหมายเลขหมายเลขหนึ่งได้แชมป์บางสนามหมายเลขสี่ไปแต่หมายเลขหนึ่งไม่ไปหมายเลขสี่ได้แชมป์แต่วันนี้โคจรมาพบกัน นะวันนี้โคจรมาพบกันก็ต้องมีได้มีเสีย นะครับ มาดูควายหมายเลขหนึ่งเนี่ย ยืนเทียบกันนิดนึงครับ ส่วนหน้านะครับ ควายหมายเลขหนึ่งเนี่ยพอเขายืนเนี่ยหน้าเขายก อกลอยสวยงาม ความกว้างของหน้าอกพอกันควายสองตัวนี้ นะแต่ความยาวลำตัวความสูงเนี่ยควายหมายเลขหนึ่ง เขาจะเหนือกว่านะครับเขาจะเหนือกว่าเรื่องความยาวลำตัวเรื่องของความสูงนะครับหน้าตาหล่อเหลาเหมือนกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่า ความยาวลำตัวเนี่ยหมายเลขหนึ่งเข้ามาเขาได้เปรียบนะ แล้วก็เรื่องของความลึกเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ เรื่องของการเกาะตัวของกล้ามเนื้อทางด้านท้ายเนี่ย เอ่อใกล้เคียงกันนะครับไม่ได้อ่อนด้อยกว่ากันนะ อันทะ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตอสุจินี่ก็ใกล้เคียงกันมาก แต่ว่าจุดที่หมายเลขหนึ่งเขาเฉือนก็คือเรื่องของเขาได้สูงกว่านิดนึงแล้วก็ได้ความยาวที่ยาวกว่านะครับสำหรับวันนี้ให้หมายเลขหนึ่งได้ที่หนึ่งหมายเลขสี่ได้ที่สองครับ
นะฮะรุ่นนี้